ครับผมวันนี้นะผมก็จะพามาดูกล้องตัวนี้นะผม Vector Optic นะครับ สามขีดเก้าคูณสี่สิบนะครับก็ มีคนถามเข้ามาเยอะครับว่ากล้องที่ผมใช้นะครับราคาเท่าไหร่ครับ ตัวนี้เป็นต้องบอกก่อนนะว่าเป็นของพี่น้ำอิงครับ เนี่ยของพี่น้ำอิงครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ จะให้ดูนะครับ เนี่ยครับ สามขีดเก้าคูณสี่สิบนะผมเนี่ยครับ ครับจะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย สามขีดเก้าคูณสี่สิบนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ครับก็ ผมก็ใช้มานานนะครับกล้องตัวนี้ครับก็เป็นปีแล้วผมนี่ครับน่าจะประมาณ เกือบสองปีนะครับกล้องสำหรับกล้องตัวนี้นะครับก็ใช้ดีนะครับนี่ครับยังไม่เจอปัญหาที่ว่ากล้องเคลื่อนเลยนะครับสำหรับเวกเตอร์นะครับผมนี่ครับ ถือว่าใช้ดีมากนะครับผมนี่ครับถ้าเทียบกับราคาหลักพันนะครับก็ ใช้ดีครับตัวนี้นะครับเนี่ยติดรถติดอะไรไปก็ไม่เคลื่อนนะผมก็ยังยิงตลอดนะครับนี่ครับ ก็ไม่เคยได้ปรับเลยนะผมก็ตั้งกล้องไว้ก็ ตั้งแล้วคือตั้งเลยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะผมเนี่ยครับ ก็จะมี ฝากระดกนะครับก็จะมีฝากระดก ข้างหน้าข้างหลังครับเนี่ยครับ เนี่ยครับกล้องตัวนี้ครับ ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ครับสำหรับสายล่านะผมก็ยังใช้อยู่นะครับยังไม่มีปัญหาใดๆนะครับก็ ปกติขากล้องก็จะเป็นขาสูงครับแต่ว่าผมถอดออกมาใส่เป็นขาต่ำแล้วนะผมเนี่ยครับ ใช้ขาต่ำนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ครับ ก็เส้นเล็งก็จะเป็นแบบธรรมดานะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับสำหรับเส้นเล็งนะผมเนี่ยครับใช้ดีนะครับเพราะว่ามาติดกับ เจ้าตัวนี้นะผมเนี่ยครับเทนนิ่งนะผม มาติดกับเทนนิ่งครับขนาด สิบสองเกลียวนะครับตัวนี้นะครับเทนนิ่งตัวนี้สิบสองเกลียวนะครับแล้วก็ความยาวอยู่ที่ยี่สิบสี่นิ้วนะครับตัวนี้นะผม ก็นี่ครับก็ใช้ดีนะครับสำหรับ กล้องเวกเตอร์ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ขนาดกระทัดรัดแล้วก็เบามากเลยครับสำหรับกล้องตัวนี้ครับก็ มาติดกับปืนก็ไม่ถือว่าหนักมากนะครับ ถ้า ใครที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามได้นะครับอ่านี่ครับของพี่น้ำอิงนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่เคลื่อนครับก็ยิงดีนะผมนี่ครับ ผมเคยยิง ยิงไกลสุดนะครับที่ผมเคยได้ตัวนะครับประมาณ แปดสิบเมตรนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับตอนนั้นผมตกใจเลยครับนี่ครับ ผมยิงประมาณแปดสิบเมตร โดนนะครับผมนี่ครับสำหรับกล้องตัวนี้นะผม กล้องสายล่าตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ดีนะครับ นี่ครับใช้ดูนะครับ เอามาติดกับ ตัวเทนนิ่งนะผมนี่ครับ ลายไม้ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้นะผมครับ นี่ครับ Vector Optic สามขีดเก้าคูณสี่สิบนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ จะมาบอกคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับก็มีคนถามราคานะครับราคาก็อยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับเป็นเงินโอนนะผม หรือว่าถ้าเก็บไปเก็บเงินปลายทางก็บวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับ สำหรับกล้องตัวนี้นะครับเนี่ยครับใช้ดีมากนะผมกล้องราคาหลักพันนะครับแต่ก็คุณภาพก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคสุดๆเลยนะครับ สำหรับกล้องตัวนี้ขนาด เหมาะเหมาะเลยครับสำหรับสายล่านะผมเนี่ยครับ สำหรับสายล่าถือว่าเหมาะมากๆนะครับกล้องตัวนี้นะผม เนี่ยครับ หรือถ้าใครอยากสอบถามอะไรก็สอบถามเข้ามาในคอมเมนต์เลยครับเดี๋ยวผมก็จะ ทำคลิปตอบให้นะผมสำหรับ เรื่องราคากล้องแล้วก็คุณภาพของกล้องก็ วันนี้ก็ได้บอกไปนะครับก็โอเคนะครับถ้าใครอยากได้ ผมก็แนะนำเลยครับเป็นของเวกเตอร์นะผมใช้ดีมากเลยครับตั้งแต่ผมซื้อมานะครับสองปีครับยังไม่เคลื่อนเลยนะผมเนี่ยครับ ซื้อมาสองปีนะครับกล้องยังไม่เคลื่อนครับ ยังไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ครับ เนี่ยครับเลนส์ก็ใสแจ๋วเลยนะผมเนี่ยครับ ไม่เคยทำอะไรกับกล้องตัวนี้เลยนะผม คือ ตั้ง ตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า เมตรเลยก็คือจบเลยนะผมสำหรับกล้องตัวนี้นะครับก็คือ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมไม่เคลื่อนไม่ได้ปรับอะไรเลยนะผมเนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะผมเนี่ยครับ Vector Optic นะครับ เนี่ยก็มีฝากระดกมาให้นะครับก็กันฝุ่นนะครับเวลาไปยิงครับ เนี่ยครับ เนี่ยผมจะให้ดูลายไม้ฝั่งนี้ครับเนี่ยครับลายไม้ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเทรนนิ่งนะครับสวยมากนะครับเนี่ยครับจะให้ดูนะครับใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับ เทรนนิ่งตัวนี้นะครับ ก็ มีคนสอบถามมานะว่า อ่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับผมก็บอกทุกคลิปเลยนะตัวนี้ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับบวกค่าโอนอีกห้าร้อยนะครับจบ ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับกระบอกนี้ครับเป็นปืนโครงการนะผมเนี่ยครับ ถือว่าถูกสุดๆนะครับณตอนนั้นนะครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับตอนนี้น่าจะ ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับโครงการนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับราคาก็อัพขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับเทรนนิ่งนะครับผมเนี่ยครับ ก็ลองไปสอบถามกับทางร้านดูนะผมเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับ เทรนนิ่ง กล้องฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปยิงปลาช่อนนะผม เนี่ยครับเดี๋ยวจะพาไปยิงปลาช่อนในสระนะผมเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะผม ถ้าใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับอาวุธปืนลูกกรดนะครับก็ติดตามไว้นะครับติดตามไว้นะผม ก็จะประมาณนี้นะครับ